สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้นำสาระความรู้ในเรื่องของสัญญากู้เงินมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของข้อที่เราควรจะระมัดระวังนะครับในการลงลายมือชื่อไว้ โดยผู้กู้เนี่ยลงลายมือชื่อไว้ โดยไม่ได้กรอกข้อความใดๆในสัญญาเงินกู้ มีข้อพึงระวังอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร และอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรานะครับ คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวัน เพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ ในกรณีศึกษาที่1เนี่ยนะครับผู้กู้ได้มอบเอกสาร ซึ่งผู้กู้ได้ลงลายมือชื่อไว้ในกระดาษเปล่า หรือแบบพิมพ์สัญญากู้ โดยไม่กรอกข้อความให้กับผู้ให้กู้นะครับ และตกลงให้ผู้ให้กู้เนี่ยไปกรอกจำนวนเงินเองในภายหลัง ตรงนี้นะครับ ในวงเล็บที่1เนี่ย หากผู้ให้กู้กรอกจำนวนเงินเกินกว่าที่ได้กู้ยืมกันจริง โดยผู้กู้ไม่ได้ยินยอมนะครับ ก็คือเราไปกรอกกระดาษเปล่าไว้ แล้วผู้ให้กู้เนี่ยได้ไปกรอกจำนวนเงินเกินกว่าที่กู้กันไว้เนี่ยตรงนี้ถือว่าสัญญากู้นั้นเป็นเอกสารปลอมนะครับ เพราะเป็นการเติมหรือแก้ไขข้อความในเอกสารที่ผู้อื่นลงลายมือชื่อไว้ ผู้ให้กู้จะใช้สัญญากู้เนี่ยมาเป็นหลักฐานในการฟ้องร้องคดีไม่ได้ นอกจากนี้เนี่ยผู้กู้ก็สามารถที่จะ นำพยานบุคคลมาพิสูจน์หักล้างเอกสารสัญญากู้ ว่าในความเป็นจริงเนี่ยได้กู้ยืมเงินกันเป็นจำนวนอื่น และสามารถที่จะพิสูจน์ว่าเอกสารสัญญาที่ผู้ให้กู้อ้างนั้นนะครับเป็นเอกสารปลอมได้ ทั้งนี้ผู้ให้กู้ก็ยังคงเรียกร้องเงินกู้ตามจำนวนที่กู้กันจริงได้นะครับ ก็หมายถึงว่า แล้วผู้ที่ให้ยืมเงินให้กู้เงินเนี่ยไปกรอกจำนวนเงินเกินกว่านั้น ถือว่าเป็นเอกสารปลอมนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ผู้ขอกู้จะต้องมีพยานที่สามารถที่จะไปหักล้างตรงนี้ได้ด้วยนะครับ แต่ว่าก็ไม่จำกัดสิทธิ์ของผู้ให้กู้นะครับ ผู้ให้กู้ก็ยังสามารถเรียกร้องจำนวนเงินตามที่ได้กู้ไปจริงได้นะครับ ต่อมาในวงเล็บที่2เนี่ยผู้ให้กู้กรอกจำนวนเงินที่ถูกต้องตรงกับความเป็นจริง ไม่ทำให้เอกสารสัญญาเนี่ยกลายเป็นเอกสารปลอม สัญญากู้จึงใช้เป็นหลักฐานการกู้ยืมได้ แต่ถ้าผู้กู้ได้ลงชื่อไปแล้วนะครับ วันนี้แล้วผู้ให้กู้ยืมเงินเนี่ยไปกรอกเอกสาร แต่ว่ากรอกตามความเป็นจริงที่ได้กู้ยืมเงินกันไปนะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นเอกสารหลักฐานในการกู้ยืมเงินถูกต้องนะครับ ก็สามารถนำไปใช้ได้ กรณีที่2เนี่ยนะครับ ผู้ให้กู้และผู้กู้ได้ทำสัญญากู้ลงลายมือชื่อผู้กู้กันไว้ ต่อมาผู้กู้ขอกู้ยืมเงินจากผู้ให้กู้เพิ่มเติม ผู้ให้กู้ก็สามารถแก้ไขเพิ่มเติมจำนวน แทนที่จะทำเอกสารสัญญาขึ้นใหม่ได้แต่ต้องมีการลงลายมือชื่อผู้กู้กำกับไว้ตรงจุดที่แก้ไขด้วยนะครับหากการแก้ไขตัวเลขไม่มีการลงลายมือชื่อผู้กู้ผู้ให้กู้จะนำหลักฐานนั้นมาเรียกร้องให้ผู้กู้ชำระหนี้เงินกู้ ครั้งหลังที่แก้ไขเพิ่มเติมมานี้ไม่ได้นะครับก็หมายถึงว่าเดิมเนี่ยผู้ให้กู้กับผู้กู้ได้ทำสัญญากันไว้นะครับว่าให้กู้ยืมเงินเท่าไหร่ต่อมาเนี่ยผู้ขอกู้ยืมเงินเพิ่มนะครับก็สามารถแก้ไขตัวเลขในสัญญาเงินกู้เพิ่มเติมได้เลยนะครับแต่ว่าจะต้องลงลายมือชื่อของผู้กู้ไว้กำกับไว้ด้วยนะครับเพื่อเป็นหลักฐานแล้วก็สามารถนำมาใช้ได้นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ